ว่าไงคะ
โอ้คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อคือว่าฉันมีชื่อว่าขวัญ
เพคะเปลี่ยนชื่อด้วยเพคะถ้าเขาจับได้ชื่อนกเพคะเป็นคนเฝ้าสวน
จ้ะ ขอโทษทีจ้ะหญิงลืม
ไม่เป็นไรเพคะ
โอ้คุณคุยอะไรกันผมไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินได้ไหมคะดีเลย
จ้ะคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อฉันมีชื่อว่านกนะจ๊ะ
ชื่อนก
จ้ะ
โอ้โห แล้วเป็นอะไรทำไมมาอยู่ในนี้ล่ะครับเนี่ย
อ๋อคือว่าฉันเป็นคนเฝ้าสวนที่นี่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนเฝ้าสวน
จ้ะ
เฮ้ย คนเฝ้าสวนจะสวยอะไรขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดมานี่ไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนจะสวยอะไรขนาดนี้เลย นี่สวยๆแบบนี้นี่มีแฟนหรือยัง
ทำไมถามแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ก็ถ้าไม่มีแฟนแล้วก็ไอ้เงินเดือนคนเฝ้าสวนนี่มันคงจะน้อยเดี๋ยวมาเป็นเมียข้าพเจ้าเทพฤทธิ์ไหมอยากจะได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกมาเลยเดี๋ยวหาให้
เธอพูดจาแบบนี้
หยาบคายมาก
นี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวนี่พูดดีๆนะเนี่ย
ก็ฉันไม่รับรักไง
เขาไม่ชอบนะออกไปเลย
เป็นใครก็ไม่รู้ออกไปเลย
จะยอมไหมเนี่ย
ไม่ยอม
ไม่ยอมจริงเหรอ
ใช่นะสิ
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอเสนอหน้าหน่อย
ตัวด้วยนะน้อง
เสียงปรบมือกันหน่อยพี่น้อง
ไม่น้อยหน้าใคร
ขอบคุณนะครับ เฮ้ย
จะเป็นไอ้แค่ควางคอปกป้องเรื่อยไปไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
ระวังตัวด้วยนะน้อง
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อนอยากนอนเคียงนางอ้อมอกบาง
เออน่ากลัว
คงช่างอบอุ่น พระเอกมาเกี่ยวแก้มแดง
อย่านะ
จะแทงให้พุนเชื่อไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร
ออกไปเดี๋ยวนี้ จะเข้าโรงอยู่แล้ว
ถ้าน้องรักกับพี่
ออกไปเลย
น้องนี้จะเพลิน
ไปแล้ว
พี่จะพาไปเพลิน
อย่าค่ะ
เดินผา
อย่าข่มขืนนะคะ
เดี๋ยวเข้าโรงแล้ว
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่าพี่ไม่ได้ละลา
อย่าเข้ามานะ โอ้ยช่วยหน่อยดิ
จะเลี้ยง ก็พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้อง ไปกินตับ ตับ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 
น่ารักตาย
ชวนไปกินตับ ไปไหม
ฉันไม่รู้จักคนสักหน่อย
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่ปะไอตับในไหนพี่ก็ไม่เกี่ยง
โอ๊ย ออกไปเดี๋ยวนี้
จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกิน
พาไปกินตับ
ตับไตบนเตียงบนเตียง
ทำไมพูดจาแบบนี้พูดจาหยาบคาย
แล้วไงอ่ะ
ออกไป
แล้วไงครับ
โอ้ ช่วยหนูด้วย ขอโทษ
ตบทำไมอ่ะ
ฟังคำพี่ชายหัวใจ แทบหยุด
จะยอมไหมล่ะ
ไม่ยอม แม่สาวอายุ ธยา จะให้เราเข้าวิวา
อะไรเฮ้ย
มาชวนละลา ต้องเลี้ยงอุ้ย อย่ามาเก้าเราโอ้โห ลบลู ไม่อยาก สนุกไหม
จะยอมไหมเนี่ย
ไม่อยากเป็นคู่ นอนเคียงไม่ยอม
ไม่ยอมปั้มนะ
เอา เฮ้ยยังไงอะเกิดการหึงหวงกันแล้วไงเฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้โอ้หมดกันหน้าตา เฮ้ย
ไอ้บ้า กู มึงไม่ดูกูเลยไง มึงบ้าปะเนี่ยผู้หญิงไปนู่นแล้ว ไม่มึงไม่ต้องมายุ่งกูเลย
ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มาท่านจะหนีไปไหนกันมาก่อน
ช่วยด้วย อย่าตามมานะ ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
เสด็จพี่เทพฤทธิ์
ทำอะไรวะ
เฮ้ย มึงขวางทำไมอ่ะ
เอา
ไปไปมึงถอยไป
ว้าว ใครวะเนี่ย เมียเหรอ
ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง เฮ้ย มึงเป็นแต่งตัวบ้าบอคอแตกเลยเนี่ย มึงไม่เห็นอ่ะผู้หญิงไปแล้วมีคนมาช่วยเนี่ย
ไม่สน
ไปไกลกูแป๊บ ไปไกลแป๊บ
จะไล่ไก่ทำไม
ไปไกลกูแป๊บแป๊บ กูคุยกับมันก่อนเดี๋ยวมึงคุยกับกู เฮ้ยมึงขวางทางทำไมวะ ไม่เห็นเหรอแฟนกูไปโน่นแล้ว
ไม่ใช่หรอก เป็นแฟนกันเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก นี่แฟนกันก็ต้องทำกันอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่แฟน มึงใจเย็นๆดิวะ เขาเรียกใครอ่ะ
รางวัลใครด้านนี้ครับ
พระเอก
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับ
เต๋า สอนรามได้รางวัล
ครับ
แป๊บหนึ่งมึงไปใครกูแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อน
เฮ้ย ไม่ถูกต้องเอาไงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไปแป๊บเดี๋ยวกูคุยคนนี้ไง
ฮะ เนี่ยยังไง
มึงไม่ดูไหมมาช่วยเนี่ย
คนนี้คือใคร
เสด็จพี่เทพฤทธิ์ พี่ชายคนที่สองที่บอกว่าใส่ร้ายเราเทพประธาน
อ้าว
จนต้องโดนในประเทศ
ไอ้บัส
คบไม่ได้
แสดงว่า
มึงจะมากไปแล้วนะ
กำลัง ก่อเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย
เดี๋ยวแป๊บ ไปไกลๆกูไป
ไม่ต้องใช้กำลังหรอกถ้าเขามีความผิดเนี่ยเอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพดาแต่เขาก็กลัวแล้ววิ่งหนีไปเองแหละ
จริงหรือเปล่า
มึงจะได้กูทนไม่ไหวไง
ลองดูลอง
เฮ้ยมึงจะเอาไงกู
เอาไงอ่ะ
ถ้ากูทนไม่ไหวนี่เป็น
เอามายังไงก็ได้เฮ้ย
มึงบ้าไงเนี่ย
โอ้โห เบี้ยวอะไรขนาดนั้นน่ะ
มึงจะรูปเลยนักหนา
ถ้าเป็นจานก็ใส่ข้าวไม่ได้แล้วเนี่ยจาน
มึงยืนเฉยๆเลย
โอ้โห เก่งนักเหรอเราอะ
อะไร
เก่งนักเหรอ
เออ
เก่งนักใช่ไหม
ถูก
ถ้าเก่งนักองค์เทพพระราชเสด็จแล้ว
เฮ้ย
เสด็จพี่มาเหรอ
เทพราชมาวะมาทางไหนวะ
มารถ
มาโง้นไอ้เอาเดี๋ยวมาโง้นแป๊บ
เออ
กูไม่สู้กับมันแน่
ทำไม
กูยอมดีกว่า เอาง่ายๆ
อืม
กูฝากไว้ก่อนนะ
<laughs>
อย่าให้กูเจอมึงนะ
ทำไม
เทพราชกูไม่กลัวหรอก
กลัวใคร
มีสิ่งที่กูกลัวไอ้เทพราชเยอะ
<laughs> หน้าเหมือนเห็ดหูหนู
ไป ไป มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะไปเด้
เป็นคนที่ละ
มึงไม่อายเขาไงคนเยอะแยะเนี่ย
ไม่อายอันมานาน
ไอ้บ้ามึงเล่นจริงจังไปกูบอกให้จริงจังไป
ทำไมอ่ะ
มึงจูบกูกูไม่ว่าหรอกแต่หนวดมึงกูจักกะจี้ เต็มไปหมดน่ะ
ก็มึงบอกเองว่ะให้ไว้เป็นตอเวลาใส่แล้วมันเสียว ไก่อุตส่าห์ไม่ถอนแล้ว
ถอนไม่ให้โกนเหรอ
ถอนเป็นหนังไก่
ไก่มึงเข้มไปไก่ ไปไก่กูมึงมาทำแบบนี้เนี่ยกูเสียหายเล่นยุทธยาด้วยเนี่ยลิเกเขาเล่นเนี่ยแล้วมึงมาจูบมาบ้าบอคอแตกจูบเจิบถึงไหมเนี่ย
ทำไมก็ ไม่เห็นมีใครเขาว่าอะไรเลย
เขาก็รู้แต่เขาคิดไปกันใหญ่กันโตแล้วทำไงอ่ะ
ก็ดีแล้วไงก็เปิดเผยไปเลย
มันจะเปิดบ้าอะไรแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลย การแสดงก็แสดงชีวิตจริงก็ชีวิตจริง
ก็นี่ชีวิตจริงของไก่
มึงเล่นแบบนี้นะกูเสียหายมากกูบอกเลยแล้วมึงทำแบบเนี้ยตอนแรกบอกกูว่าไง จะไม่เล่นเลยอะไรแบบนี้จะไม่เล่นจะเข้าใจเลยเข้าใจตลอดตอนนี้เป็นไง ฮะ มึงเริ่มไปนั่นไปนี่ละเริ่มไอ้นี่กูละเริ่มจริงจังกับกูเกินละ มึงจะเอางี้ใช่ไหม
ก็กูจริงจังกับมึงคนเดียวมึงไม่เคยจริงจังจริงใจกับกูไง
กูพูดอะไรมึงคือจะไม่ฟังแล้วไม่เชื่อฟังแล้วแต่ก่อนพูดบาสคำเดียวมึงหยุดแล้วเดี๋ยวนี้มึงหลายคำ มึงเก่งอะถ้ามึงเก่งมึงกับกู เลิกกัน แล้วเดี๋ยวกูจะไปมีใหม่ด้วย
โอ้โห
อ้าว เขาเป็นไรอ่ะ
กระเทยโศก โอ้โห
ใช่สิ กูมันไม่เคยดีในสายตามึงไง
ไก่
กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วฮะ
ตัวขนาดนี้ต้องไก่อู
ที่มึงว่ากูมึงด่ากูมึงไล่กูกูก็ไปมึงไม่พ้น เพราะกูรักมึงไง อย่างเมื่อคืนนี้มึงน้ำมันหมดนะกูรู้ว่ามึงไปหาใครมา กูก็รับมึงได้ มึงไม่โทรมาหากูไอ้ปาร์คโทรมาบอกผัวมึงไปหาใครมาน้ำมันหมด กูก็นั่งช้ำใจซักผ้าอยู่ที่บ้านคนเดียว แต่ มึงไม่เคยเห็นค่ากูเลยไงใช่สิกูมันไม่ดี มึงเลิกไปแล้วมึงไปให้รอดนะแต่กูตัดใจจากมึงไม่ได้ เอาแล้ว สารเลว
หน้ามือเป็นหลังตีนเลย
ผู้ชายคนนี้ใช้ไม่ได้เลยเนอะ เขาตบตีไก่
หมายเป็นไก่ก็ต้องตีกันสิ
เจ็บไปหมดทั้งตัวทั้งกายและใจ เขาไปแล้วอุ้ยลืมตัวเอาสวัสดีค่ะหัวหน้า
โอ้โห
อภิเต่าสวัสดีค่ะ
โอ้ ย
ไก่ ไปเถอะ
หนูขอตัวก่อนนะ มันไปไม่บนแต่มันก็นองอ
เหมือนไก่ มึงเนี่ยเหมือนไก่แก้บนเหมือนกันนะ
ไก่แค่บนยังไง
ตัวสูงๆอ่ะ
อ๋อ
ไปอยู่พระนเรศวร
อีบ้ามึงจะให้กูไปยืนอย่างเงี้ย ที่พายร้อน ไปแล้วนะสวัสดีครับพี่แบงค์
อันนี้
โอ้ย
เดินดีๆไม่ได้
เดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มหัว
บิดขนาดนี้เป็นผ้าเขาไม่ต้องตากแล้วใช่ไหม เฮ้ย
ไม่รู้จะพูดยังไงดี
แล้วผู้หญิงที่เราช่วยไว้เนี่ยไปไหนแล้ว
เอ้า ขวัญชนกนั่นน่ะ
เธอ
เออท่าจ๋า
จ๋า
จ๋า
เฮ้ยตกใจ ไก่เอง
เอาไก่ จิกเดี๋ยวไก่จิก
ไก่เอง อะไรอ่ะ
ไม่เจอเอสอะ
ไม่ได้ไปทางนั้นไปทางนู้น
เอาไปทางนู้นแล้ว
อีไก่อีไก่อีไก่ผักตึง
ไก่อะไร
ไก่ผักตึง
ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
นี่
อุ้ยตายแล้วลืม ได้ข่าวว่า
เมื่อกี้ลืม
ได้ข่าวว่าตอนนี้หัวหน้าเนี่ยทำอะไรนะแบรนด์อะไรนะ
ทำแบรนด์
ไบโอแลกเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมกินดีไหมอ่ะ
ก็ดีเขากินกันเยอะวันนี้ก็มีคนมาซื้อไปเยอะแล้ว
หรอกล่องเท่าไหร่อ่ะ
กล่องละ975
อุ้ยตายตายแล้วกล่อง900ถือว่าถูกนะเนี่ยจริงๆนะมีกี่เม็ดนะ
30 เม็ด
30 เม็ดเชียวอุ้ยตายตายอ่ะ ตั้ง30 เม็ดเชียวแล้ว
แพงของค่าตัวมึงอีก
ตั้ง30 เม็ดแต่อยากจะรู้สรรพคุณมันกินดีๆมันเป็นยังไงอ่ะ
มันก็ช่วยรักษามีส่วนช่วย
โอ้มีส่วนช่วยแล้วคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกินมีโรคอะไรบ้างไหมอ่ะ
พ่อเป็นเบาหวานเนี่ยแม่เป็นความดันก็ทานทั้งคู่ก็หาย
อ๋อ หายแล้วโอ้ย
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม
พ่อเขาเป็นเบาหวานเนี่ยความจริงต้องไปฉีดยานะกินยาแบงค์เขาไม่ต้องไปฉีดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาลืม
หาย ดีขึ้น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับยาไหมอ่ะ
เพราะว่ามันดีขึ้นไง
มันดีขึ้นอย่างนี้คือ
ลืมไปเลยว่าต้องฉีดยา
อ๋อคือสนใจแบบ หาพรีเซนเตอร์ไหมอ่ะ หนูพอจะเหมาะที่จะเป็นพรีเซนเตอร์หน้ากล่อง
หุ่นได้อยู่นะเหมือนถังเช่าอ่ะ ผิวได้ผิวคล้าย
รูปร่างเหมือนถัง เอาไว้ให้เช่า
อะไรฉันคุยกับเธอปะนี่ฉันคุยกับหัวหน้าเธอไม่เกี่ยวออกไป
ไม่อยากคุยกับมึงหรอก
ฉันคุยกับหัวหน้า
กูไม่ได้อยากคุยกับมึงกูไม่อยากให้มึงคุยกับเขาด้วย
มึงเป็นใครมึงจะมาห้ามอะไรกูล่ะ
อ้าวทำไมกูจะห้ามไม่ได้อ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็กูคุยกับหัวหน้า
ก็กูคุยด้วยอ่ะกูไม่ชอบอ่ะ ทำไมอ่ะ
มึงเป็นอะไรมากป่ะ
อะไรอ่ะ
มึงอะไรอ่ะ
แล้วมึงอะไรอ่ะ
มึงอะไรจะตบไปละเอามาล่ะ
อะไรก็ได้อ่ะ
มาสิ
เลว สลามอะของกู บอกไว้เลย
มึงพูดอะไรน่าเกลียดอ่ะมึงพูดอ่ะมึงดูจิตใจถามเขามั่งยังว่าเขาเป็นของใคร
เมื่อเขาเป็นของกูเรียบร้อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็กูได้กับเขาแล้วอ่ะ
อุ้ยตายตายบ้ามึงพูดอะไรน่าเกลียด
ยังไม่น่าเกลียดหรอกเรื่องจริง
นานยังเนี่ย
2-3 ปี
ตายปีมา2-3 ปีแล้วเหรอไปได้กันที่ไหนยังไงอ่ะแก
ในเล้าไก่อ่ะ
อีบ้าอยู่เล้าเดียวกูปะเนี่ย
ใช่กูมีหุ้นส่วนกระถังเช่าเขาด้วยเนี่ย เอาไง
มึงเอาไงอ่ะ
ตอนเนี้ยกูได้เขานานแล้วจนตอนเนี้ยตูดกูเป็นขุยปูหมดแล้ว
สู้กูไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ไงกูรักอีเอสกู
เออ
โหยังจะบอกได้สรรพคุณในของอีเอสเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แม่งเอ้ยควบดีจังเลยอ่ะ
ควบยังไงเหรอ เป็นยังไงเป็นไง
แรกๆนะมันก็จะตดดังฟี
นานๆไป โอ้โห น่าตดแล้วถอนหายใจน่ะ
กินมา ลมเยอะงั้นต้องกินไบโอแลกนะ
เดี๋ยวฉันหาคนที่นี่ดีกว่า
ไปเนี่ยเลยเธอ